สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับสลับในล่าสุดก็หวยวันศุกร์นะครับวันพุธนี่นะครับเข้าไปอยู่ในพุธที่ หนึ่งนะฮะก็ถือว่าสูตรพุธเนี่ยก็ถือว่าเดินดีเข้าดีอยู่เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะก็รอติดตามในวันพุธแล้วกันนะครับล่าสุดนะฮะสลับในหวยที่ออกในวันวันศุกร์นะครับหวยลาวออกวันศุกร์ทั้งสองสูตรเลยนะครับในในศุกร์ที่แล้วนะครับไม่เข้าทั้งสองสูตรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในศุกร์ที่หนึ่งนะอ่ะครั้งก่อนก็เข้าแปดสองอยู่นะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปแล้วกันนะครับศุกร์ที่แล้วศุกร์ที่สิบสามนะออกไปที่ในสี่แปด สี่แปดหนึ่งหกสี่เจ็ดนะครับก็ไม่มีเลยนะฮะไม่ใกล้เลยเนาะอ่ะใกล้อยู่นะฮะศูนย์หกออกมาหนึ่งหกนะครับส่วนในสูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับอ่ะศุกร์ที่แล้วสี่แปด หนึ่งหกสี่เจ็ด นะครับอ่ะก็เข้าแค่ในเด่นเจ็ดนะครับเนาะอืมเจ็ดเจ็ดห้า มานะครับให้ไปออกเจ็ดสี่นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับอ่ะมาดูทั้งสองสูตรนี้นะครับมาดูในสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งก็ใช้มาก็ก็หลายงวดแล้วเนาะนะครับในหลายๆสูตรแล้วนะครับอ่ะสูตรนี้นะครับ ก็ ล่าสุดนะครับวันศุกร์ หวยวันศุกร์ออกไปในศุกร์ที่ยี่สิบนะครับศุกร์ที่ยี่สิบ ก็จะไปเอาศุกร์ก่อนหน้านะครับเนาะอ่ะเอาวันที่จะออกวันที่ยี่สิบก็คือเอาศูนย์นี่แหละ นะครับวันที่จะออกเนี่ยศูนย์เนี่ยวันที่ยี่สิบ นำไปบวกนะครับกับในหลักหมื่นงวดก่อนหน้าก็คือแปด นะครับเหมือนในงวดที่แล้วนี่นะสามบวกกันกับหกนี่สามบวกหก เก้ากับศูนย์ นะครับ ก็ศูนย์บวกกับแปดได้แปดนะครับก็จะเพิ่มแต้มไปหนึ่งแต้มนะครับแปดก็เพิ่มไปก็จะเป็นเก้า นะครับก็จะได้แล้วในเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวส่วนตัวที่จะมาจับเลย นะครับก็นำในสองตัวล่างงวดก่อน นะครับอีกครั้งก่อนสอง แปดนำมาลดแต้มนะครับ ก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า อ่านะครับก็จะจับไปนะครับในงวดล่าสุดนะครับ แปดนะครับแปดก็จะเป็นในที่ในแปด แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า แปด หกนะครับอ่าใครชอบในเด่นแปดก็ซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดในเด่นแปดก็ได้นะครับเนาะส่วนในเก้านะฮะก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เนาะสำหรับในนะครับในสูตรแรกนะฮะสูตรหวยวันศุกร์ที่หนึ่งนะครับ อ่ะจะมาไหมนะครับสูตรนี้ นะ ต่อไปนะครับในสูตรหวยวันศุกร์ที่สองนะครับ สูตรวันศุกร์ที่สองนะสูตรนี้นะครับอันนี้ก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเนาะ อืมแต่มันก็อืมสูตรสูตรนี้เข้าดีนะฮะ มีมีในงวดที่แล้วนะครับที่ไม่เข้าเนาะ ก็ก่อนหน้านี้นี่ก็เข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนาะ เจ็ดนะฮะเจ็ด เจ็ด เจ็ดศุกร์ติดๆนะนะครับมาในศุกร์ล่าสุดนี่ไม่เข้านะครับอ่ะนะครับก็งวดที่แล้วหลุดสูตรนี้ขอให้เข้าแล้วกันศุกร์ที่ยี่สิบนะครับก็สูตรนี้เด่นนะครับในชุดแรกสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยนะครับก็คือจะนำนะครับในที่ นำในหลักสิบกับหลักหน่วยจับบวกกันนะครับแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่แปด สี่บวกกันกับเจ็ดได้สิบเอ็ดนะครับนอกบวกเลขคงที่แปดก็จะเป็นเก้า ก็จะเพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้มเนี่ยได้แล้วชุดแรกนะครับ ส่วนในอีกชุดหนึ่งนะฮะอีกชุดหนึ่งนี่ก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนกับหลักหมื่นจับบวกกันแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่แปดเหมือนกัน สี่บวกกันกับแปดเป็นสิบสอง สองบวกกับแปดได้ศูนย์ นะครับก็จะลดแต้มเก้า แปด เจ็ดอ่ะนี่แหละได้สองชุดนี้นะครับจับชุดจับคู่กันนะครับสำหรับในล่าสุดก็จะเป็นในที่ในแปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์เนาะ ชนกันไหมถามว่าชนกันไหมนะครับงวดที่แล้วชนกันก็ไม่มานะครับ เนี่ยงวดที่แล้วชนเก้า หก เก้า เจ็ดเนี่ย เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปดเนาะ เนี่ยชนกันเก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปดเนี่ย เก้า เจ็ดนะครับเก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปดเนี่ยมันก็ไม่มานะครับเนาะอ่ะในงวดล่าสุดชนกันจะมาไหมนะครับเนาะ นี่ทั้งสองสูตรนะฮะ อ่ะชนกันเลขไหน ก็นำไปพิจารณากันนะครับทั้งสูตรที่หนึ่งแล้วก็วันศุกร์ สูตรที่สองนะครับเนาะ ก็เด่นเด่นเก้าเหมือนเดิมเลยนะครับเก้า เก้า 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 ศูนย์นะที่ชนกันนะครับ เก้าเก้าเก้าศูนย์ ที่ชนกันแล้วก็แปดเก้าแปดศูนย์เนาะอืมที่ชนกันนะครับเนี่ยก็แสดงว่าชนกัน สี่ชุดเนี้ยนะครับหรือใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อติดไว้แค่ในสี่ชุดนี้ก็ได้นะครับเนาะ อ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับซึ่งมีมีอีกสูตรหนึ่งนะฮะที่ผมทำเนาะอืมนะครับ ก็งวดที่แล้วลงเป็นงวดแรกนี่ไม่มานะครับเนาะไม่มานี่ก็ต้องตามต่อนะครับเนาะ สูตรมันก็เข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปนะครับ แต่ละสูตร เด้อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะ อืม อ่ะสูตรนี้นะครับสูตรนี้เนาะก็นะครับลงงวดแรกนี่ไม่มานะครับเนาะก็ก็มาตามกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับสถิตินี้ก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะอืมห้างวดติดนะครับเนาะงวดที่หกไม่มานะครับเนาะเอ้านะครับก็ตามกันต่อแล้วกันนะครับในงวดที่ได้ออกไปที่หนึ่ง แปด เก้า แปด หก ห้า นะครับสูตรนี้ก็คือนะครับ อ่าล่าสุด ยี่สิบนะฮะ สูตรนี้ก็คือจะไปเอางวดสองงวดก่อนหน้านะครับเนาะอ่าสองงวดก่อนหน้านะครับก็หาในหลักนะครับตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยนะครับก็จะนำนะครับในหลักพันเนาะอืมนะครับ ในหลักพันก็คือ เก้าในงวดนี้นะครับไปบวกกับในหลัก ร้อยหลักสิบนะครับ ก็จะได้นะฮะในที่ในเก้า เก้าบวกกับแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกกันกับหกเป็นสิบสามอ่าเพิ่มแต้มไปเป็นสี่เนี่ย สามกับสี่ตัวเดิมเลยนะครับส่วนตัวที่จะมาจับเลยนี่ก็จะนำในที่ในหลัก หมื่น หลักหมื่นตรงนี้นะครับแปด นะครับ แปดก็จะไปบวกกันกับในหลัก งวดนะครับ งวดก่อนหน้าเนาะอันนี้ครั้งก่อนอ่านะครับก็จะเป็นในที่ในสาม แปด หก สาม แปด หก แปดบวกกับสามเป็นสิบเอ็ดนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก แปดบวกกับหกเป็นสิบสี่อ่า ก็จะได้ในชุดนี้นะครับงวดล่าสุดเนาะสาม สาม หนึ่ง สาม หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่นะครับนี่ล่าสุดในสูตรนี้นะฮะ อ่ะขอให้กลับเข้ามาแล้วกันนะครับ เนาะอืมนะครับสูตรสูตรนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับงวดที่แล้วหลุดเนาะอืมนะครับก็ขอให้มาแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดวันที่ยี่สิบ ยี่สิบกันยาหกเจ็ดนะนี่แหละนะครับ หรือมันเยอะไปก็ชอบเด่นสามก็ซื้อไว้ติดไว้แค่นี้ก็ได้นะครับหรือจะเอาในที่เด่นสี่นี่ก็จับไว้แค่ในเด่นสี่ก็ได้นะครับเนาะควรจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกหรือจะไปดูในสูตรวันศุกร์นะนำมาเปรียบเทียบกันนะครับก็ได้นะครับอ่ะขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ